ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้สวัสดีค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศประมาณ 12-13 องศานะคะ บางวันมีแดดออก บางวันมีฝนตกค่ะ สวัสดีทุกคนจากเครมาอิตาลีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ วันนี้มีแดดโชคดีมากก็เลยต้องมาออกมาใช้ชีวิตข้างนอกสักหน่อยทั้งที่ในตู้เย็นเนี่ยก็ยังมีกับข้าวอยู่นะคะ ยังมีอาหารเหลืออยู่ แต่ว่ายังไงก็จะออกไปค่ะ เพราะว่ามีแดด ที่จริงแล้วร้านค้าที่นี่นะคะ จะเปิดขายของช่วงบ่ายสามค่ะ หลังจากพักเที่ยงนะคะ เขาก็จะปิดกินข้าวช่วงเที่ยงถึงบ่ายสามนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้คือบ่ายสองโมงสามสิบห้านะคะ บ่ายสองโมงครึ่งเราก็เลยเดินออกมาข้างนอก แต่รู้สึกว่ามันเงียบมากเพราะว่าร้านค้าเขายังไม่เปิดเลย จริงๆแล้วเนี่ยต้องออกไปซื้อรองเท้าบูทค่ะ เพราะว่ารองเท้าที่ใส่อยู่ตอนนี้คือมันใช้มาหลายปีแล้วแล้วมันก็เริ่มพัง เราก็เลยต้องซื้อใหม่ ถนนเส้นนี้ที่เห็นแป้งเดินบ่อยๆนะคะ เป็น shopping center ค่ะ ถนนเส้นนี้จะมีเฉพาะรถที่ลงทะเบียนแล้วก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในถนนเส้นนี้เท่านั้นถึงจะเอารถเข้ามาได้ โซนนี้ก็เลยจะเห็นเฉพาะคนเดินแล้วก็ปั่นจักรยานเท่านั้น ดูสบายตาแล้วก็เดินไม่ต้องระวังเลยค่ะ คนที่นี่จะชอบเดินเล่นกันนะคะ เดินย่อยอาหาร ด้วยความที่เป็นเมืองหนาวด้วยละมั้งคะ ก็เลยเดินชิลๆได้เหงื่อไม่ออก เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ชอบมากๆตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ คอนาดเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะไกลจากบ้านแป้งค่ะ จะต้องเดินมาสุดถนน แล้วสาขานี้ไม่มี self-service ค่ะ จะต้องไปต่อคิวเพื่อที่จะจ่ายตังค์ และนั่นเป็นเหตุผลที่แป้งไม่ค่อยชอบมาที่นี่สักเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แต่วันนี้ด้วยความที่อยากออกมาเดินกำลังกายไกลสักนิดนึง แล้วก็มาแวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ด้วย เดินมาซูเปอร์มาร์เก็ตต้องซื้อของระวังหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าถือของหนักกลับบ้านนี่ระยะทางเดินค่อนข้างที่จะไกล วันนี้เอาถุงผ้าถุงช้อปปิ้งมาเองด้วยนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกสำหรับใส่ของที่นี่เนี่ยจะต้องซื้อค่ะ ขอมานั่งพักแบบนั่งตากแดดนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราอะไม่มีแดด ด้วยความที่ร้านค้านี่มันเปิดตอนบ่ายสามนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้บ่ายสามแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าร้านบูธที่เปิดอะแป้งมาเช็คในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันเปิดบ่ายสามโมงครึ่ง ก็เลยต้องมานั่งเล่นรอเวลาสักหน่อยค่ะ ดีนะคะ ของที่ซื้อมาวันนี้ไม่มีเนื้อสด
Bene, cara amiche, ciao. Ciao. Andiamo, andiamo. Devo... Purtroppo domani. Perché? Ma sì, ciao.
Ciao Sofì,
Ciao. Andiamo. Ci vediamo presto. Noi venerdì non ci siamo. Ci
facciamo venerdì dopo.
Riaggiorno. Che non siamo prese.
Veloci ragazzi, che noi andiamo.
Ciao. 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 Come tu vai?
ได้เวลาร้านค้าเปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปซื้อรองเท้าบูทกันนะคะ กำลังมาเล็งรองเท้าบูทนะคะ มันลดราคาค่ะ ถ้าจะซื้อต้องซื้อช่วงนี้แหละ เดี๋ยวต่อคิวแป๊บนึง เดี๋ยวเราเข้าไปลองว่าจะมีไซส์เราหรือเปล่า ช่วงนี้ร้านค้าจะลดราคาค่ะ เล็งอะไรไว้ก็ต้องมาซื้อช่วงนี้เลยค่ะ
Grazie ancora, arrivederci. Sì?
คือความสามารถในการใช้ภาษาอิตาเลียนแป้งนี่ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็จะพูดอิตาเลียนคำอังกฤษคำบางทีก็ไทยคำค่ะ แต่ฟังค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเพราะว่าจับ keyword เอาค่ะ
Ma queste non grandi.
พูดง่ายๆว่าถึงฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้แต่ว่าก็ช้อปปิ้งได้นะจ๊ะ ซื้อของออกจากนอกบ้านได้เป็นพอค่ะ No, the one, the next one, the dopo.
Ah,
Ultimo, sì.
quello là forse non ce l'ho.
No, non c'è.
No, se no c'ho questo.
Oh.
C'è solo il 36 quello là dietro.
<laughs> No, non posso 36.
Perché
Anche la...
quello tutto di là c'è solo il 39.
Tutti?
Vado a vedere quello là potrebbe essere.
Grazie.
Mi piace.
Oh, guarda, il dritto è molto comodo, come tacco è veramente comodo.
Sì.
Io ci prenderei un 40, un 39.
E lì di 40 o 39?
Ora, questo qua è un 40.
40. E lì? No.
39,
Posso?
only.
Ah, no,
No,
sì.
elastico, esatto.
No, posso andare proprio.
Ok. Guarda, questo è uno dei nostri più venduti proprio perché è molto comodo.
Grazie. Sì, mi piace.
Cioè, anche a starci in giro una giornata intera, vedrai che
Solo di colore
solo,
nero.
forse ce l'ho anche marrone, però non sono sicuro.
Ah, oh, là là.
Brown.
เอาจริงๆรองเท้าคู่ละ 3,000 นี่ก็ถือว่าแพงสำหรับแป้งแล้วนะคะ คู่ก่อนเนี่ยแป้งซื้อแค่ 40 ยูโรเองค่ะ ใช้มาได้ 2-3 ปี ช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับถึงบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาลองรองเท้าก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมาห่อเข้าตู้เย็น เพราะว่าเห่อรองเท้ามากกว่าเห่ออาหารนะคะ เฟเด้บอกว่ามันจะมีร้านที่รองเท้าเนี่ยทำจากหนังเทียมก็จะถูกหน่อยค่ะ แล้วก็รองเท้าทำจากหนังแท้ อันนี้ก็แยกไม่ออกนะคะว่าหนังแท้หนังเทียมมันต่างกันยังไง อันนี้น่าจะแท้ไหม เพราะว่าเฟเด้บอกว่าร้านนี้หนังแท้มันเลยราคาสูงนิดนึง แต่ก็พอฟังค่ะ 80 กว่ายูโร ใส่ได้หลายปีนะ ก็คุ้มอยู่ ในวันที่แดดออกก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มันจะมีแรงจูงใจให้ออกจากบ้านค่ะ แต่พอวันไหนที่ฝนตกอากาศชื้นค่ะ อากาศไม่ดีพื้นเปียกเนี่ยก็ไม่อยากออกไปไหนนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นอีกวันที่อยู่บ้านทำอาหารเข้าครัวกันค่ะ ตอนแรกก็แอบเบื่ออยู่เหมือนกันนะคะ เป็นแม่บ้านทำงานบ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่พอมาคิดไปคิดมาแล้วนะคะ ถ้าจะให้ออกไปทำงานนอกบ้านด้วยสภาพอากาศแบบนี้ก็ขี้เกียจเหมือนกันค่ะ ถ้าจะให้สลับเฟเด้อยู่บ้านทำงานบ้านแล้วแป้งออกไปทำงาน แค่คิดก็ขนลุกแล้วค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะหาตังค์ไหนมาให้น้องซื้อไวน์ดื่ม ฉะนั้นเราเป็นแม่บ้านเราให้น้องออกไปทำงานดีที่สุดแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารแซ่บๆทานค่ะ แต่ว่าเราไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เราก็เลยจะทานกับข้าวสวย อันดับแรกเนี่ยเรามาหุงข้าวกันก่อนเลย ตอนมาช่วงปีแรกเนี่ยแป้งมีหม้อหุงข้าวเป็นของตัวเองนะคะ หม้อหุงข้าวแค่ซื้อแค่ไม่กี่บาทนะคะ หม้อเล็กๆที่มันจะหุงแล้วข้าวด้านใต้หม้อมันจะไหม้ตลอดเลย ก็เลยเข้าสู่ปีที่2ปีที่3คิดว่าจะคงจะไม่ได้ย้ายกลับประเทศไทยแล้วแหละ ก็เลยขอเฟเด้ว่าไหนๆก็จะมีชีวิตปักหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศอิตาลีแล้ว ขอมีหม้อหุงข้าวที่แบบดีๆสักหม้อได้ไหม ก็เลยได้หม้อเป็นตัวนี้มาค่ะ จะหุงไม่เยอะนะคะ หุงไว้พอทานค่ะ เอาไว้ให้แบบไม่เหลือทิ้ง แล้วก็ไม่เหลือแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าไม่อยากจะทานอาหารแบบข้ามคืนค้างคืนนะคะ ก็เลยจะหุงแบบ แค่นี้น่ารัก สาเหตุที่อยากกินแกงไก่ใส่วุ้นเส้นก็เพราะว่าปลาร้าที่เราใช้ในทำต้มแกงไก่เนี่ยมันจะหมดอายุค่ะทุกคน คือไม่ค่อยได้ทานอาหารอีสาน ไม่ค่อยได้ทำส้มตำทานเท่าไหร่นะคะ ขวดนึงก็เนี่ยซื้อมา 5 ยูโร 4.70 นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 4.70 นะ คูณ 35 แล้วกัน 164 บาทค่ะ คือโอ๊ยเสียดายตังค์ก็เลยกะจะมา ใช้วัตถุดิบที่มีในการทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้น ซึ่งแน่นอนว่าผักใบแมงลกใบแมงลักก็ไม่มีนะคะ เราจะประยุกต์ใช้ผักที่เรามีแล้วกัน ค่ะ ให้เป็นแบบแกงอ่อมสไตล์สาวไทยในอิตาลีนะจ๊ะ แล้วก็จะมีปกติแล้วไก่อะค่ะ จะใช้เป็นส่วนของข้อมันจะได้นัวๆแบบ กินแบบเนี้ยอร่อยอร่อย แต่ว่ามันไม่มีก็เลยต้องใช้เป็นส่วน ที่มันเป็นเนื้อติดกระดูกมากกว่านะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการหั่นผักกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำพริกแกงนะคะ พริกแกงเราไม่มีครกค่ะ แป้งก็เลยใช้เป็นเครื่องปั่นมือแบบนี้ปั่นให้มันละเอียด พริกแกงมันก็จะมีพวกข่า พวกแบบตะไคร้ พวกอะไร ตะไคร้อะแป้งอะมีค่ะ แต่ว่าข่ามันไม่มีไง มันก็เลยใช้เป็นขิงนิดนึงแทนให้มันเป็นกลิ่นแบบเผ็ดๆ ดูมีสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวแช่วุ้นเส้นก่อนเด้อ แช่ไปเลยหนึ่งก้อน เพราะว่าแกงไก่ใส่วุ้นเส้นไม่เน้นผัก แต่ว่าเน้นวุ้นเส้นแทน ที่บ้านแป้งเนี่ยคุณพ่อเป็นคนทำอาหารค่ะ คุณแม่นี่ทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ส่วนมากคุณแม่เป็นคนทำงาน คุณพ่อเป็นพ่อบ้านมากกว่า อาหารที่แกทำก็จะเป็นอาหารอีสานค่ะ เพราะว่า <laughs> เป็นคนสารคามอะนะคะ แกก็จะไม่ค่อยทำอาหารไทยหรือว่าพวกแบบ แกงกะทิให้เราทานเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอีสาน แกงอุ่มอ่อมอะไรเงี้ย สมัยเด็กก็เลยไม่ค่อยชอบทานอาหารอีสาน เพราะว่ากินบ่อยมาก แล้วก็ วิธีการทำอาหารอีสานของคุณพ่อก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นตำรวจมาก่อน ตำรวจชายแดนนะคะ ตำรวจตระเวนชายแดนไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วแกก็จะทำแบบมีอะไรใส่ๆไปหมด เหมือนอย่างทำไข่เจียวอย่างเงี้ย แกก็จะ มีอะไรในตู้เย็นผักบลาบลาบลาใส่หมด ทอดไข่ใส่มะเขือเทศ ใส่ใบกระเพรา ใส่ใบโหระพา ใส่ต้นหอม ใส่หอมแดง ใส่หมดทุกอย่างอย่างเงี้ย ก็เลย สะเทือนใจในการกินอาหารที่บ้านอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอินกับอาหารอีสานเท่าไหร่ แต่พอโตขึ้นอะไรมันก็เปลี่ยนอะเนาะ กำพืชมันเปลี่ยนไม่ได้ เราก็เลยคิดถึงอาหารอีสานจนวันนี้นี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องมาทำอาหารอีสานทาน เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นทำพริกแกงกันเลยนะคะ มันก็จะมี ไม่ใช่สูตรตายตัวนะคะ สูตรที่ต้องประยุกต์เอาแบบ สาวไทยที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีพริกสดใช้แค่2อันพอ เพราะว่าพริกอันเนี้ยเผ็ดมาก แล้วก็จะมีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แบบแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะใส่ขิงนิดนึงแทนข่า รู้แหละว่ามันแทนกันไม่ได้ แต่ว่าใส่เพื่อให้ดูมีอะไร แล้วก็จะเป็นหอมหัวแดงค่ะ โอ๊ย เหลืออันเดียวพอดีเลยอ่ะ เกือบไม่ได้กินข้าวนะคะ ไปซูเปอร์ต้องซื้อละ แล้วก็จะ กระเทียมใส่ไหมอ่ะ ใส่ไหมไม่รู้ไม่ใส่แล้วกัน โอเค ใส่ ขิงนิดนึงให้มันเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ที่นี่มีขิงขายนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าขิงอ่ะมันมาจากจีน แล้วก็คนที่นี่ไม่นิยมทานกัน แต่คนที่นี่คือนิยมทานเป็นชาเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรทานนะคะ แต่ก็ไม่เห็นบ้านเนี้ยซื้อขิงมาทำอะไรทานเลย นอกจากแป้งซื้อมาติดตู้ไว้ เอาไว้ทำข้าวมันไก่ โอเค เดี๋ยวเราใส่นิดนึง หั่นให้มันชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปปั่นเนี่ยมันจะได้ ปั่นได้ง่ายๆ เพราะว่าแป้งใช้เป็นแบบแมนนวลนะคะ อุ้ย กลืนน้ำลายอ่ะ ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายไหม ตะไคร้ค่ะ ที่จริงใครไม่ชอบใส่ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็คือใส่น้ำปลาเยอะๆแทน แต่ว่า สาเหตุหลักที่แป้งอยากใส่น้ำปลาก็คือ เอ้ยใส่ปลาร้าก็คือปลาร้ามันจะหมดอายุค่ะ ต้องรีบกิน ปึ๊บ ที่จริงอ่ะ ที่สวนหลังบ้านเรามันมีต้นหอมนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันเกิดหรือยัง เพราะว่าข้างนอกฝนตกนะคะ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเราไปเดินไปดูในสวนกันว่ามันมีไหม จะกินน้องก็สงสารนะ คือต้นมันเล็กมาก ใบมันก็ไม่มี ก็เลยอ่ะไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวแกงไก่ใส่วุ้นเส้นวันนี้เราไม่ใส่ต้นหอมกันนะคะ สงสารมันน่ะ ถ้าตัดแล้วกลัวมันตายก็เลยเอา ปล่อยให้น้องโตแล้วกัน เราก็ใส่อย่างอื่นแทนเอานะคะ ใส่หอมไม่เยอะเอา สงสาร เราทำงานแข่งกับเวลานะคะ เพราะว่าตอนนี้คือใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ น้องเฟเด้ใกล้จะกลับมาทานอาหารเที่ยงแล้วก็ต้องเริ่มเตรียม อาหารเที่ยงให้น้อง แน่นอนว่าเราเตรียมอาหารของเราก่อนแน่นอน นี่ค่ะ เป็นส่วนไม่รู้ส่วนไหนอะน่องเหรอคะ น่องบน แล้วก็ติดกระดูกนิดนึง ที่นี่แป้งไม่สามารถหาซื้อตีนไก่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีขาย แต่บางซูเปอร์น่าจะมีแหละไก่ที่ติดตีนไก่มาด้วย แต่เราจะซื้อไก่หนึ่งตัวเพื่อจะกิน ตีนไก่สองตัวสองตีนมันก็ไม่ใช่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงจะได้แบบทานง่ายๆ ตอนนี้ข้าวเรา ยังไม่ใกล้สุกนะคะ ขนาดหุงนิดเดียวใช้เวลานานนะเนี่ยถูก เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อค่ะ โอเค ข้าวขยับนิดนึง ครัวเล็กค่ะ อยู่บ้านกัน2คนก็เลยครัวเล็กนิดนึง เดี๋ยวจะเติมน้ำมันลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะผัดพริกแกงให้มันมีกลิ่นฉุนนิดนึง ใส่เยอะได้ค่ะ น้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดเนื้อไก่ลงไปนะคะ ให้มันพอสุก ผัดเข้าไปกับพริกแกงเลยค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นฉุนมาก ก็ต้องเปิดที่ดูดควันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างบ้าน complain แล้วก็บ้านเหม็นด้วย แล้วเดี๋ยวเติมน้ำซุปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ ค่อยๆทยอยเติมได้ จังหวะนี้แป้งจะปรุงรสชาติของน้ำซุปนะคะ แน่นอนว่าคนไทยอย่างเราก็ต้องมีผงชูรสหรือว่ารสดีนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความนัว ใส่มากใส่น้อยใส่ตามใจชอบเลยค่ะ เพิ่มโซเดียมด้วยเกลือนิดนึงพอสังเกต เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาแล้วก็ปลาร้าลงไปด้วย ใครไม่ชอบปลาร้าจังหวะนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นน้ำปลาแทนได้ค่ะ โอเค ปรุงแบบพอสังเขปไปก่อนนะคะ เราค่อยมาปรับปรุงรสชาติทีหลัง จากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ยุบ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 แล้วเดี๋ยวตามด้วยวุ้นเส้น วุ้นเส้นที่เราแช่ไว้เนี่ยตัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะยาวไป ไม่ต้องห่วงว่ากลัววุ้นเส้นอยู่ข้างบนมันจะไม่สุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อค่ะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมน้ำซุปกันนะคะ ว่าต้องเพิ่มอะไรไหม สีมันดูแบบจืดๆนิดนึงไม่อาจจะต้องเพิ่มปลาร้านะคะ ดูไม่ค่อยเหมือนที่บ้านที่สารคามทำให้กินเลย โอ้เค็มละ พอดีเลยค่ะ เค็มละ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มละ มันจะน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ มันจะแบบเป็นคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง แล้วก็ลดไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ตั้งหม้อทิ้งไว้นะคะ รอข้าวสุกค่ะอีก3นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ต้มไก่ไม่ใช่แกงไก่ใส่วุ้นเส้นของแป้งนี้เป็นยังไงบ้าง กลิ่นปลาร้าแรงมากจ้า เดี๋ยวน้องเฟเด้ด่านะคะ เดี๋ยวมาจุดเทียนหอมกันหน่อยเพื่อดับกลิ่นนะคะ จะเปิดประตูระบายอากาศก็ไม่ได้เพราะว่าข้างนอกหนาวมากๆ ถ้าเปิดแล้วอ่ะเครื่องทำความร้อนมันจะต้องทำงานหนักก็เลย เดี๋ยวถ้ามันยังกลิ่นไม่หายเดี๋ยวต้องมาเปิดประตูเพื่อระบายอากาศกันค่ะ ข้าวของเราสุกแล้วค่ะ แกงอ่อมก็พร้อมแล้วมาทานอาหารเที่ยงกันค่ะ เดี๋ยวจะมาลองกินกันก่อนนะจ๊ะว่ามันกินได้ไหม มันไม่เหมือนที่คิดไว้เลยนะคะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะไม่มีน้ำเลยเพราะว่าใส่วุ้นเส้นเยอะไปแล้วก็ใส่น้ำน้อย ใส่ขิงก็ไม่แย่นะคะ รสชาติดีเลย อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ หอมสมุนไพร นี่ขนาดเครื่องไม่ครบนะเนี่ย กินคำแรกแล้วคิดถึงบ้านคิดถึงสารคามมาก ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กลับไหมนะคะไทย เพราะว่าเพิ่งทำบ้านที่ปุญญาเสร็จนะคะ แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตช่วงซัมเมอร์อยู่ที่นั่น แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วยแหละ เพราะว่าเพิ่งจะซื้อรถ เพิ่งจะซื้อบ้านตกแต่งบ้านเสร็จไม่มี budget แล้วค่ะ วันลาก็หมดแล้วด้วย อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ